สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ <coughs> เตรียมเดินทางนะคะ วันนี้ก็มีงานรำช่วงเช้านะคะ ภาษาไม่ได้ไปวัดนะคะ อ้าว ลุงเสือไปแล้วบ่ ลุงเสือลงไปบ้านย่าแล้วบ่ คือมิดจีหลี กระติบข้าวก็บ่เก็บนะ เดี๋ยวเก็บกระติบข้าวก่อนนะ กลัวหมานะคะ ย่านหมาคาบหนี หมาเล็กไม่เท่าไหร่นะคะ กลัวหมาใหญ่นะคะ แล้วก็คือบ่เอากระติบข้าวไปนำ ลุงเสือก็ได้ แสดงว่าลงไปแล้วจริงๆนะ เห็นเพิ่นแต่งโตแต่เช้านะคะ ห้อยก็บ่ถึง
แต่มันคนไปห่มไผ่
<laughs> มันโดนกระติบข้าวห้อยอยู่หั่น
ไปไสซั่น
ไปพุ้นเลย ไปรำ
แต่เช้านี่
โอ้ย บอกจั่งใดแล้ว <laughs> บอกมาแต่เช้าอยู่ ย่าไปวัดแล้วบ่ ตอนนี้ก็เวลาก็เกือบ 7 โมงแล้วนะคะ ภาษาก็ไปก่อนเวลานะคะ นะ ยังไม่ได้รำก็จะไปรดน้ำต้นไม้ช่วยข้าเจ้านะคะ FC นะคะ ก็สังกะสีนะคะ ก็มาหมดแล้วเนาะ ไม้ฝาเฌอร่านะคะ ไม้ฝาเฌอร่าก็มาหมดแล้วนะ วันนี้ก็มุงหลังคานะคะ FC นะคะ ก็คงจะทำงานแต่เช้าอยู่นะคะ วันนี้เนาะ ลุงช่างไปส่งนักเรียนเสร็จก็จะมามุงหลังคาเลยนะคะ เพราะว่าโครงนะก็ขึ้นเสร็จหมดแล้วนะคะ นะ ตัวบ้านเก่านะ ก็เอาหลังคาให้มันสูงกว่าตัวนี้นะคะ นะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังเก่านะคะ ก็เหลือแต่มุงหลังคานะคะ นะ ส่วนเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ลุงเสือก็จะทยอยทำเอานะคะ ผลเพิ่นถอนตะปูสิเฮ็ดที่นะคะ จะเฮ็ดกระต๊อบน้อยให้ย่าพานั่งสานกระติบข้าวนะคะ นี่จะทำตรงนี้นะคะ จะมาทำกระต๊อบให้ย่าอยู่ตรงนี้นะคะ FC กลางวันย่าจะได้มานั่งทำกระติบข้าวนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ จักท่านได้ลุกหรือบ่แล้ว ไปดูก่อนว่าย่าลุกหรือยังนะคะ เพราะว่าจะได้ย่าจะไปวัดอยู่ กระติบข้าวนะคะ ย่าก็เย็บนะคะ ไม่รู้เย็บได้กี่ลูกแล้วนะคะ ลุกแล้วเสียงกอกแกกกอกแกกอยู่ ไปวัดบ่ ไปวัดบ่
ไปอยู่
ไปอยู่
ท่านได้มีแนวกินเลย
<laughs> จักมีหยังข่อยก็บ่มี
ปิ้งปลาแดก
โอ้ กระติบข้าวใกล้สิแล้วแหละตัว โอ้ สวยมาก FC อันนี้ยังแต่เกี้ยวกงเวียนตัวนี้ กระติบข้าวยา FC นี่เสร็จแล้ว เหลือเกี้ยวกงเวียนนะคะ ใส่สาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 ลูกนะคะ รุ่นนี้ผลกระติบข้าวยาสวยมากนะ ฝีมือนะคะ รุ่นนี้พอดีใส่บาตรนะคะ เสร็จแล้วเนาะ ย่าเตรียมไปวัดนะคะ นี่รุ่นนี้นะคะ กระติบข้าวใส่บาตร นี่เพิ่นเอาไปอบแกลบนะคะ มันก็เลยเหลือง ต้องอบแกลบนะคะ FC กันมอดกินนะคะ
จักสิเอาเนี่ยอีหยังสนุกไปแบบ บ่อึด แต่ว่า
จักแหละ บ่มีหยังละ ข้อยก็
ตัวที่ซื้อมาทอดมาไว้ให้ สิเอาอันนี้ล่ะ แซ่บหลาย
ทอดปลาแดกลวกผัก
อันนี้ก็นึ่งมื้ออื่น แซ่บแท้
นึ่งเมื่อคืนนี่บ่
นึ่งมื้อเช้านี่ ต้นนี้ ต้นนี้มื้อคืนนี่
บ่ มะอึหน่วยใหญ่บ่
บ่ บ่ทันได้ฟันอยู่
โอ้ อันหน่วยยาชีเอามา
เออ แซ่บเด้
มันเหนียว
อันละหวาน
เหนียว ตุย
อันนี้เก็บ <coughs> ขึ้นไปหนึ่งบาดนี้ คือสิแซ่บๆ เออ
นึ่งเบิดเลยบาดนี้
เออ หน่วยใหญ่ก็สิให้เขาผ่า เอาไว้เหิงมันอันบ่มันเราว่ามีหญ้าอาทิ
โอ้ ก็หน่วยใหญ่ผลึกผโลเนาะ พุ้นน่ะ
แล้วปลาแดกนี่ละ
หน่วยใหญ่อะลี โอ้ย จะแม่นจักกิโล บ่แม่น 5-6 กิโลพุ้นบ่ หนักตึงๆ อยู่
แต่ว่ามันต้องผ่าแล้วมันต้อง
โอ้ย หนักอะลี หลายกิโลขนาดแล้วนี่
อันนี้ก็ว่า อันนี้ก็ถือว่ากิน
ย่าก็เตรียมไปวัด โอ้ ปูลุกแล้ว <laughs> หาวเลย คอยก็สิ
บ่ไปกินบ่
ฮะ
เออ ไม่ถุง ปลาแดกปีนดิ
เอาโลด ข้อยบ่ได้เอาเข้าไป ไป